ไปหลายๆทําให้ว่าน้องสั่งโมปจัย100,000เกบไปบความนแดงโมาัจ200,000เกเขาโมนาปั100,000กบสสาธุไทย100,000พบกับควาเมืองแลูกโมนาปัจจัย100,000เกบ ท่านสทานไ้รู้ว่าอยากจะเปนมาความจัืโมงกตเตยวเสือขมาดักันน้องนรหจักมได้เาจะเากันจัตังกว่งกุกันมนจักตั้งแงเดินได้แต่นองนังนเดนหาอยู่ ลงเปเกี่ยงพ้อมกันรุ่มพร้อมแล้วกันจะได้เงีเยนเซอร์าด้จะสภาได้ลงไป่ห้องเลยสมัยให้ทั้งรุ่มเ้อาเพียงกันกขนาดงีพร้อมเพียงซอยซอยขนาดได้ขนาดได้ซอยกันกันไม่ได้ท่างกันมากันกันอยซอย่นาดได้ขนาดได้ างครอบครัวทางสายพลอยต้อุดมผมเด็กแม่ต่ออ่อนตงเป็นผู้สารรวมความเดลูกหลังครอบครัวคือว่าถารว่าจีเป็นส่วนความกันเกิดอีจะให้การบุในครังนี้ออกมาโดยความเสริมสร้างแต่ดัดเั่นไปโดยความสวัสดีภาพของงาน ประสอหมับถือมาด้วยาจาจย์เอาองค์ใดที่ะดวกไปึป้นไปบาควมกันหังตอนนี้ก็ถิว่าพร้อมพร้อมเพียงเลยนะนะพอเพียงฉะนั้นก็จะได้ยิเชิญต่ธน,นาเจ้าภาพรจธาทรักกัทา,ทางจุดตรงครอบครัวทั้งคนตรอ นิมนต์เด้อคณะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาทุกท่านทุกคนได้ได้เข้าร่วมกันในขบวนแห่ทุกคนเด้อคณะเด้อโดยเฉพาะกับพ่อแม่คบาอาจารย์ที่ประจําอยดป่านครน้อยก็ได้ไปร่วมกันทุกคนก็ได้ ดันมาดุทางดีญาติยโยมเพิรนได้นํามาถวายไปจัดแจงสถานที่ให้เพิรนแน่พอจะเป็นต้นก็ดีเป็นวัตุทางต่งตางๆก็ดีที่เพิ่์นได้น,านํามาถวายเนี่ยหาบนวางบนเมียอให้เพิ่์นเพื่อความเปลี่ยนแลเบลี่ยนม้ออำนวยความสะดวกให้เพิ่์นแน่อากาศจะอบอ้าวน่อยญาณโยมแต่คือสวน จะเอาด้านทางไลังขึ้นขึ้นไปทางด้านทางด้านหน้าคนด้างต้นเนาะต้นกลันทางด้านข้างนนั้นไอ้คนจะมีกันพ่อเม่ผูบาอาจก็มีทางสามก็ที่ไว้งี้ยเายนย์กัน